หัวข้อการลาออกของอธิบดีกรมโรงงาน สัญญาณเตือนภัยสำหรับสังคม เราจะสรุปเกี่ยวกับการลาออกของอธิบดีกรมโรงงาน และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อสังคมได้อย่างไร ในระหว่างสัมภาษณ์กับนายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ สสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลผู้แถลงข่าว ได้กล่าวถึงเหตุการณ์การลาออกของอธิบดีกรมโรงงานอย่างเป็นทางการ ซึ่งถือเป็นสัญญาณเตือนภัยสำหรับสังคม เนื่องจากมีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นในโกดังสารเคมีในจังหวัดอยุธยา ซึ่งเชื่อมโยงกับบริษัทในเครือที่มีพฤติกรรมการแก้ปัญหาที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน นายณัฐชาได้ย้ำถึงความสำคัญของการค้นหาความจริงในเหตุการณ์นี้เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นอีกในอนาคต โดยการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงรายละเอียดเชิงลึก เพื่อหาว่ามีการแก้ปัญหาอย่างไร ในทุกครั้งที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำในอนาคต การลาออกของอธิบดีกรมโรงงานถือเป็นการกระทำที่ไม่ธรรมดาและมีผลกระทบต่อความเสถียรภาพขององค์กรอย่างไรก็ตาม นายณัฐชากล่าวว่าการลาออกไม่ใช่การหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ และผู้ที่มีส่วนรู้เห็นในการกระทำผิด ยังสามารถถูกดำเนินคดีตามกฎหมายได้ดังนั้นการลาออกไม่ใช่คำตอบสำหรับการแก้ปัญหา สรุปผลกระทบของเหตุการณ์นี้นอกจากการเสียเสียงศักดิ์ศรีขององค์กร ยังส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของสังคม ต่อการจัดการและความปลอดภัยในอุตสาหกรรม ทั้งนี้การค้นหาความจริงและการดำเนินการอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันเหตุการณ์ซ้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในช่วงนี้ ในทางอื่นยังมีการสำรวจเกี่ยวกับโอกาสที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารราชการและการแก้ไขปัญหาในระบบนี้นายณัฐชาได้แสดงว่าโอกาสเหล่านี้มีอยู่และเป็นไปได้ ซึ่งอาจเป็นการเพิ่มความเชื่อมั่นในความเป็นเจ้าของเสียงของประชาชนในการเลือกตั้งในอนาคต สุดท้ายนายณัฐชากล่าวถึงความสำคัญของความเอาใจใส่ต่อสังคมของบุคคลในตำแหน่งอำนาจโดยเน้นว่าการแสดงพฤติกรรมที่ไม่เป็นไปตามหลักศีลธรรมของผู้บริหารอาจทำให้สังคมมีความไม่พึงพอใจ และอาจส่งผลกระทบต่อความเสถียรภาพของรัฐบาลอย่างร้ายแรง ในที่สุดการสำรวจและการสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้สังคมมีความเข้าใจและมีมุมมองอันเป็นฐานเพื่อการวิเคราะห์สถานการณ์อย่างเต็มที่และเสริมสร้างความเชื่อมั่นในการบริหารจัดการของรัฐบาลในอนาคต